นี่ครับ จุ่มต่อไปของเราอามิตาฟูนะครับ เป็นคล้ายๆหลวงเจ๊ เป็นอริยบทต่างๆของมนุษย์เรานี่แหละ อันนี้ได้มาจากงาน clearance เรามาลุ้นกันว่า นี่คือเขาขายผมมาสามร้อยนะ ว่าก่อนจะเป็นสามร้อยมันราคาเท่าไหร่นะ นี่เว้ยสามร้อยห้าสิบ แล้วมีสติกเกอร์อีกชั้นหนึ่ง เฮ้ มันเคยราคาตั้งสี่ร้อยสามสิบ นี่ลุ้นกันเลยว่าได้ตัวอะไร ผมอยากได้ secret นะ ที่เป็นปางมาร์กหน้า ตลกดี ตลกดี ผมจะไม่ดูการ์ด ผม spoil ตัวเองมาหลายอันแล้ว เชนแชน นะ ใช่ ปางบุฟเฟ่ เชนแนน นี่ครับ amitofo นั่งบนใบบัวแล้วก็ถือช้อนส้อม นี่น่ารักไหม เอออย่าพูดเลย <laughs> เออโอเคไหม ไปกันต่อ